การสร้างพื้นให้เลือกไปที่ Architecture เลือก Floor จากนั้นให้เลือก Boundary Line นำ Boundary Line ที่เลือกมากำหนดขอบเขตของพื้น เมื่อได้ขอบเขตพื้นแล้ว ให้เลือกตามมุมลูกศรเพื่อเปลี่ยนวัสดุของพื้น พื้นในพื้นที่อื่น ๆ ใช้รูปแบบเดียวกัน กดมุมลูกศรเพื่อเปลี่ยนชนิดของพื้น กำหนดขอบเขตด้วย Boundary Line การดู Texture ของวัสดุปูพื้น ให้กดไปที่กล่องสี่เหลี่ยมด้านล่างซ้ายมือ และเลือก Texture ถ้าหากอยากเปลี่ยนก็สามารถกดที่กล่องเดิมได้ การลดระดับพื้น ให้เริ่มที่คาน แต่เมื่อมองไม่เห็นคานให้กดที่ View Range และปรับเปลี่ยนระยะการมองเห็น จากนั้นสร้างคานชุดใหม่เพื่อรองรับพื้นที่ลดระดับลงมา ทำการสร้างคานชุดใหม่ขึ้นมา จากนั้นทำการลดระดับคานจาก C Offset Volume ทำทุกชิ้นคานที่มีการลดระดับ เมื่อเปิดดูใน ทรี ดี จะพบว่าระดับของคานได้ถูกลดลงไปแล้ว ในการใส่พื้นของพื้นที่ลดระดับ ให้กดไปที่ Architecture เลือก Floor จากนั้นนำ Boundary Line มาสร้างกรอบของพื้น จาก ทรี ดี จะเห็นว่าพื้นยังคงลอยอยู่เหนือระดับคาน และยังเท่ากันกับระดับพื้นอื่น ๆ ในบ้าน ให้กดไปที่ระดับพื้น เลือกที่พื้น กดที่ Height Offset และกดตัวเลขลดระดับ จาก ทรี ดี จะเห็นว่าพื้นได้ลดระดับลงมาแล้ว